เหมือนที่หลวงตามหาบัวทำแต่วันนี้กระบวนการของรัฐแร่อยู่ลึกใต้ดิน
อืม
หนึ่งพัน หนึ่งกิโลเมตรห้าร้อยเมตรขุดขึ้นมาถลุงถลุงแล้วก็สร้างบ่อขยะเป็นบ่อไซยาไนด์ หนึ่งพันสองร้อย ไร่
ครับ
ไว้นะครับมันทำให้พวกเราวันนี้เนี่ย มันมีความรู้สึกว่าเราเสียดินแดนมากกว่าตอนเสียตอนให้เขมรด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับ
ในขณะที่จะขุดอีกสามสิบเอ็ดจังหวัด อาหารการกินพื้นที่ของเราเป็นพื้นที่เพาะปลูกอาหารเป็นพืชอาหารทั้งหมดนะครับป่าต้นน้ำอยู่ที่เนินพริกเทือกเขาอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงเนี่ยน้ำเหล่านี้ต้องไหลมาเลี้ยงคนกรุงเทพนะครับในยอมยามหน้าฝนอาหารเหล่านี้ต้องส่งเลี้ยงคนทั้งประเทศ
ครับ อืม ครับ อืม
แล้ววันนี้สังคมจะมองอย่างไรถ้ามันเกิดปัญหาแบบนี้
ครับ
แล้วก็จะมาแก้กันที่ปลายเหตุด้วยการรักษา ด้วยการเยียวยา
อืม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 
ไม่มีน้ำกินไม่ได้เอาน้ำไปแจกวันละสองถัง
ครับ
นะครับไม่มีข้าวกินเดี๋ยวหาวิธีเอาข้าวที่อื่นไปให้
อืม
เหมือนกับพี่น้องสะท้อนว่าวันนี้เนี่ยก็ทำนาอาชีพเดิมนั่นคือดั้งเดิมของการทำนาของพวกเรามันเป็นอาชีพบรรพบุรุษเราไม่สามารถที่จะละทิ้งอาชีพเดิมข้าววันนี้เราจึงไม่สามารถที่จะประกาศตัวตนว่าเราจะเลิกทำนาเพราะเราไม่เลิกทำนาเราไม่รู้จะไปทำอะไรเพราะ
ครับ แล้วตอนนี้ตอนนี้คนในพื้นที่ที่ เจ็บ ป่วยอ่ะตอนนี้มีสักเท่าไหร่ครับผม
ผมคิดว่ารอบเหมืองทั้งหมดตอนนี้คนป่วยหมดแล้ว หกพัน กว่าคนนะครับ
หกพันกว่าคน
ตอนนี้อาจจะต้อง รอผลการตรวจพิสูจน์อีกรอบหนึ่งของทางมรังสิตกับทางอาจารย์หมอทิพย์ในเดือนหน้านะครับนี่เรียกว่า
เออ ครับ
ผลครั้งนี้ออกมาเนี่ย เมื่อสี่เดือนที่แล้วผลออกมาทั้งหมดแปดร้อยคนเนี่ยก็พบแล้วว่ามีคนป่วยทั้งหมดอยู่สี่ร้อยกว่าคนแล้วถ้าตรวจอีก
ครับผม
หกพัน คนเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นสำหรับคนรอบเหมืองวันนี้รัฐบาลจะมองอย่างไรนะครับกับเห็นคนจริงๆผมคิดว่าต่างประเทศหลายประเทศมีคนเจ็บป่วยนี่หนึ่งคนนี่เขาถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นที่ต้องแก้ไขแล้วนะครับแต่วันนี้ประเทศไทยเกิดอะไรขึ้นคนป่วยในหมู่บ้านเป็น
ครับผม
สามสี่ร้อย คนเนี่ยยังไม่ตกอกตกใจเนี่ยนะครับแล้วก็ยังผลักดันที่จะขุดแร่ขึ้นมาแล้วส่งขายต่างประเทศครับ
ครับ อืมอ่ะท่านต่อไปครับมาจากไหนแล้วก็มากันเอ่อในพื้นที่มีคนที่ได้รับผลกระทบเท่าไหร่ครับผม
อันนี้วันเพ็ญพรหมรังสรรค์เป็นแกนนำจากสระบุรี
ครับ
แล้วก็เป็นแกนนำหลักตอนนี้ห้าจังหวัดเลยนะคะ คือปัญหาทั้งหมดของสระบุรีเนี่ยมันยังไม่ได้รับผลกระทบเหมือนในกรณีของพี่ณัฐพงษ์ให้ให้ข้อมูล
ครับ
แต่ว่าปัญหาหลักก็คือเรื่องสิทธิที่ดินทำกินของประชาชน และที่เราตามดูเนี่ยทั้งหมดเราพบแล้วว่า ชาวบ้านถูกละเมิดสิทธิ์
ครับ
อันนี้มันจะเป็นลักษณะของการแย่งสิทธิ์การครอบครองประชาชน ซึ่งคนไทยวันเนี้ย จำนวนหลายล้านคนยังไม่มีสิทธิ์ที่ดินทำกิน ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ แต่ว่า ขณะเดียวกัน การใช้กฎหมายให้ประชาชนออกจากที่ดินเนี่ย
ครับ
เพื่อเอาที่ดินไปมอบให้กับ นายทุนทำเหมืองแร่เนี่ย สามสิบเอ็ด จังหวัดผ่ากลางประเทศไทยจากนี้ค่ะ มันจะเกิดขึ้น แล้วประชาชนอีกกี่ล้านคนที่จะถูกปล้นสิทธิ์ด้วยข้อกฎหมาย
ครับ
เพราะพรบแร่มาตราหกจัตวาเนี่ยบัญญัติชัดเจนว่าที่ใดพบแร่ที่นั่นถูกกำหนดให้ทำแร่
ครับ
แล้วแร่เนี่ยมันพบเกือบทั้งประเทศไปแล้วนะคะ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกประชาชนเนี่ย
อืมอืมอืม
จะต้องถูกปล้นสิทธิ์
ครับ
แล้ว แล้วการทำเหมืองแร่เนี่ยมันไม่ใช่ ทำเขื่อน ทำเขื่อนเนี่ยเราสูญเสียภูเขาไปอาจจะลูกสองลูก แต่ไม่ได้เก็บกักน้ำให้สาธารณะได้ใช้ แต่ทำเขื่อนกับทำเหมืองแร่เนี่ย ข้อเสียของทำเหมืองแร่คือมันขุดไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วมันเป็นประโยชน์ของกลุ่มทุนเพียงกลุ่มเดียว
อืม
คนไทยส่วนใหญ่ไม่ได้ประโยชน์
ครับ
แต่ได้รับผลกระทบ ประเทศไทยได้แค่ค่าภาคหลวงแร่ ซึ่งเป็นเศษเงินของนายทุน
ครับ
จำนวนไม่เท่าไหร่
ครับ
ซึ่งไม่พอเยียวยาคนป่วยในเวลาเนี้ยแค่พิจิตรก็ก็เยียวยาไม่ไหวแล้ว
เท่าที่เท่าที่เดินสาย มานี่มีองค์กรไหนฟังเราบ้างไหม แล้วก็
ยังไม่ยังไม่
มีมาตรการใดที่เขาจะเห็นบอกว่าจะจะเข้ามาช่วยเหลือหนึ่งสองสามสี่มีอะไรบ้าง
ยังไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
ตรงกันข้ามกับเร่งผลักดันนโยบายปลดล็อก
ครับ
นโยบายทองคำเพื่อนำไปสู่การให้สัมปทาน
ครับ
นายทุน ซึ่งนายทุนดังกล่าวเนี่ยมันเป็นออสเตรเลียนะคะเป็นต่างประเทศ
ครับ
ผลประโยชน์ไม่ได้ตกอยู่ที่คนไทย
ฮะ
จากที่เราเห็นที่พิจิตรโมเดลวันนี้เป็นจุดเล็กๆเองถ้าเรามองนโยบายใหม่ที่กำลังผลักดัน
ครับ
แปลว่าคนไทยครึ่งประเทศจะได้รับผลกระทบเรื่องสิทธิ์แล้วเรื่องสารเคมีทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
ครับ
เท่ากับว่าเรายินยอมให้ต่างชาติขนสารไซยาไนด์เข้ามากอง
ครับ
กลางแผ่นดินประเทศไทยเนี่ยอีกไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ที่จะขนเข้ามา
ครับ ครับ
นับจากนี้ถ้าปล่อยให้เกิดนโยบายทองคำและสัมปทานทองคำเกิดเกิดขึ้นนะคะ พืชผลทางการเกษตรไทยจะตกต่ำที่สุด
ครับ
ประเทศไทยจะไม่สามารถยืนได้ด้วยด้วยตนเอง
อ่า
แล้วคนไทยครึ่งประเทศจะกลายเป็นเพียงลูกจ้างราคาถูกของนายทุนข้ามชาติ
ครับ
มีหน้าที่ขนทองออกจากแผ่นดินตัวเองให้กับต่างชาติ
ครับ
แล้วสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยคนไทยก็จะต้องกลายสภาพอย่างเมื่อกี้ค่ะ กลายเป็นคนป่วย
อืม
กลายเป็นคนติดสารโลหะหนักสารหนูสารไซยาไนด์
ครับ
ในขณะที่ทรัพยากรทองคำเนี่ยกลายเป็นของต่างประเทศ
อืม
วันนั้นประเทศไทยจะเหลืออะไรคะขยะอยู่กลางประเทศเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่ขยะธรรมดามันคือสารพิษรุนแรง
ครับ
อันนี้เป็นปัญหาระดับประเทศที่ข้อเท็จจริงจะต้องสะท้อนให้คนไทยเนี่ยได้เร่งรับทราบอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เอาละครับ เดี๋ยวเราจะค้างไว้แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาพร้อมกับคำถามที่จะถาม ทั้งสองท่านในฐานะที่เป็นแกนนำว่ายุทธศาสตร์ในการยกระดับการต่อสู้ต่อไปจะเป็นอะไรนะ สักครู่เดียวนะ ขอไปสู่คนที่สามก่อนนะครับ
ค่ะ
มาจากจังหวัดอะไรในจังหวัดของตัวเองได้รับผลกระทบกันกี่ราย
ครับผมชื่อสำรวมเย็นสุขนะครับ มาจากจังหวัดเพชรบูรณ์
ครับ
นะครับ ทางฝั่งจังหวัดเพชรบูรณ์นี้ได้ได้ตรวจผลเลือดแล้ว สองร้อยแปดสิบหกราย
ครับ
ที่ที่ติดสารหนักนะครับโลหะหนัก
อาการเป็นยังไงกันบ้างครับ
ก็อาการ เจ็บหน้าแน่นเจ็บหน้าอก
ครับ
แล้วก็อ่อนแรง เพลีย กล้ามเนื้อมีมีมีรู้สึกว่ามันจะเต้น
ครับ
กระตุกกระตุกนะครับ
ครับ ตอนเรียกร้องกันไปถึงไหนแล้ว อาการทรุดจะไปวอนจะไปวิงวอนขอใครมารักษา
ไม่มีหน่วยหน่วยทางราชการหน่วยไหนที่ที่จะเข้ามาดูแลรักษาเลย
ครับ ที่เดินทางกันมานี่เอางบจากไหนมาเดินทางกัน
มีมี
เดี๋ยวนี้เดินทางบ่อยนะเดี๋ยวนี้ <laughs>
เอ่อก็ จากทางผู้ผู้โชคดีบ้างผู้ช่วยเหลือบ้างแล้วก็เรี่ยไรกันบ้างครับ
ครับ
ครับผมอยากฝากว่าทางฝ่ายปกครองประเทศจะปกครองประชาชนหรือว่าจะปกครองผู้ประกอบการทางเหมืองครับ
ครับ
ครับผมฝากแค่นี้แหละครับ
ครับเชิญครับท่านต่อไปท่านต่อไปจากจังหวัดอะไร จังหวัดตัวเองได้รับผลกระทบอะไรครับ
ครับ ก็จากเขตลพบุรีนะครับ เมื่อกี้นี้ก็มีโอกาสโชคดีได้โชว์นางงาม จากได้ดูภาพจากพิจิตรพิษณุโลกที่เดินชมทั้งมีทั้งชายหล่อหญิงสวย
<laughs>
ก็ผลปรากฏว่าคนลพบุรีถ้าอยากได้อย่างนี้ ก็ต้องอย่าลุกขึ้นมาต่อสู้ ถ้าไม่อยากได้ลุกขึ้นมาต่อสู้สิครับ เพื่อสิทธิและหน้าที่ของพี่น้องประชาชนของคนลพบุรีหนึ่งต่อสู้และได้อะไรจะได้ไม่เจ็บป่วย
ครับ ครับ
สองสิ่งที่ตามมาที่ทำมาหากินก็จะเหลือคงที่เพื่อลูกเพื่อหลานของพวกเรานะครับ
ครับ
ถึงแม้ยังไม่เกิดผลกระทบ แต่วันหนึ่งครับถ้าเกิดเหมืองทองคำผมคิดว่าความเจ็บป่วยอย่างที่สารพิษที่เห็นอยู่นี้ก็ขอให้พี่น้องได้พิจารณาโดยจิตวิทยาญาณของท่านนะครับว่าเราทำวันนี้ซึ่งไม่ได้หวังผลประโยชน์จะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านหรอกครับเพื่อทำเพื่อปากเพื่อท้องของเราเพื่อสิทธิและหน้าที่ของประชาชนคนไทย
ครับ ครับ ผมขอถามว่า คนลพบุรีเนี่ยรู้เรื่องไหม
ก็ยังไม่รู้ครับมีผมคนแรกที่เดินเข้าไปบอก
ยังไม่ตื่นตัวอะไรทั้งสิ้นใช่ไหม โอ้
อ่าดูหน้าตาคุณสังวานสิครับเพิ่งทราบเมื่อไรและชวนวันนี้บุคคลออกมาอาเชิญคุณสังวานครับ
ครับเชิญครับ แนะนำตัวหน่อย
ครับ ผมเพิ่งรู้จักคุณจ๊ะเขาเข้าไปบอกว่าจะมีเหมืองแร่แล้วก็ผมก็ไปชวนชาวบ้านให้มาตื่นตัวกัน
ครับ
ก็ยังไม่มีคนตื่นตัวให้ผมได้ ตอนนี้ก็มีมามีมาแค่หกคนแค่นั้นเอง
ครับ
ที่ที่ที่ตื่นตัวได้มารับฟังจากทางนี้
ครับ
ก็อยากจะกระจายข่าวไปให้ชาวบ้านหรือตำบลเขาน้อยหรืออำเภอลำสนธิของเราให้ตื่นตัวกันได้แล้วครับ
ครับผม
ครับก็วันนี้ถือโอกาสขอบคุณท่านที่ถ่ายทำช่องสี่สิบสามของอะไรนะครับก็
ช่องสิบสามสยามไทยครับ
ช่องสิบสามสยามไทยเปิดโอกาสให้พี่น้องทั้งหลาย
ครับ
ได้พูดสู่มวลชนคนทั้งประเทศรับทราบนะครับอันดับหนึ่งก็คือในอนาคตที่ใกล้ที่
ครับ
รัฐมนตรีผู้ที่นั่งประจำณวันนี้จะอนุมัติ ในหนึ่งล้านไร่ในร้อยแปลงแรกนะครับในหนึ่งร้อยแปลงในสิบเอ็ดจังหวัดยังอยู่อีกยี่สิบจังหวัดซึ่งเป็นสามสิบเอ็ดจังหวัดที่รวมจะให้
อืม ครับ
ท่านพี่น้องทั่วประเทศไทยโปรดติดตามหน่อยนะครับว่าจังหวัดของท่านได้โดนเหมือน สระบุรี ลพบุรีไหมนะครับและยังสตูลยังเลยยังพิจิตรพิษณุโลกนี่กระทบอยู่แล้วครับ
ครับ
ซึ่งผมมี ตัวอย่างได้ไปชมมาก็คือผู้ชายโดนรับสารพิษ ผู้หญิงรับสารพิษถามว่า โรงงานรับผิดชอบไหมเขาก็พยายามปฏิเสธมาตลอดครับที่ผมติดตามมาในหนึ่งปีเนี่ย
ครับ
ปฏิเสธตลอดไม่ใช่เจ็บป่วยของเหมืองก็จะบอกว่าเป็นพี่น้องรับชะตากรรมทำบาปมาอย่างนี้เองก็คือเขาจะพยายามบิดพลิ้วไม่ยอมรับนะครับ
อืม ครับผม
แต่ทั้งที่คุณหมอพรทิพย์ลงความเห็นแล้วก็ยังหาแหล่งไม่ได้ครับวันนี้คนสระบุรีลพบุรีครับ ถ้าไม่เกิดเราจะมีตัวนี้เท่าไหร่คือมันมีโดยธรรมชาติ
ครับ
แต่ถ้าเปิดแล้วจะมีอย่างเขาแล้วจะพิกลพิการ
ครับ
นั้นก็ ท่านจะยอมรับได้ไหมซึ่งผมพยายามบอกกล่าวให้ท่านทราบท่านลุกขึ้นมาเพื่อปกป้อง
ครับ
การเจ็บป่วยของท่านเองปกป้องที่ดินทำมาหากินของท่านเอง
ครับ
ผมก็มีผลพลอยได้ถ้าพี่น้องลุกขึ้นมาช่วยผมก็จะได้มีที่ดิน
<chuckles>
ทำมาหากินต่อไปครับก็ขอขอบพระคุณ
ครับ ครับ มาที่คุณวันเพ็ญนะครับคุณวันเพ็ญเป็นแกนนำเฉพาะไม่ใช่เฉพาะจังหวัดของตัวเองได้รับผลกระทบเท่านั้น
ทั้งผู้ ทำข่าวนะครับ
แต่จังหวัดอื่นๆ คุณวันเพ็ญก็ยังลุกขึ้นมาเป็นแกนนำให้กับพวกเขาด้วยนะครับ ยุทธศาสตร์การต่อสู้อย่างอื่นๆ จะมีการยกระดับอย่างไร เพราะเรียกร้องไปเหมือนกับนับวันก็อาจจะอ่อนระโหยรุนแรงหรือเปล่า และล่าสุดนี้ก็มีการ เอ่อขอบริจาคเพื่อที่จะมีเป็นทุนในการเคลื่อนไหวต่างๆ นานาในการที่จะต้องเดินทางเข้ากรุงเทพด้วยนี่ วิธีการ ต่อสู้ แบบอื่นๆจะมีบ้างไหม
คืออันดับแรกเราต้องบอกว่าเราเป็นประชาชนที่สู้แบบ กำปั้นทุบดินกันจริงๆ
ครับ
<chuckles> หนึ่งทนายเราไม่มี
เออ
สอง เอ็น จี โอ เราไม่มี
ครับ
สามทุนทรัพย์พวกเราไม่มี การเดินของพวกเรานี่หนึ่งใจ
ครับ
สอง พลัง ค่ะ แล้วก็สามเท่าที่ทำได้เรี่ยไรนึ่งข้าวเหนียวพริกปลาทูอะไรก็แล้วแต่
ครับ
เราเราสามารถที่จะเดินมาด้วยกันได้ แล้วที่สำคัญเนี่ย ล่าสุดพวกเราได้ไปยื่นร้องต่ออธิบดี ดี เอส ไอ
ครับ
เพื่อให้รับคดีเหมืองแร่ทองคำเนี่ยเป็นคดีพิเศษ เพราะว่าเราพบว่ามันมีการละเมิดกฎหมาย พรบแร่มาตรา
ครับ
หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดทับหนึ่งเนี่ย บอกไว้เลยว่าถ้ามีการเจ็บป่วยโดยรอบการทำเหมืองเนี่ย ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเกิดจากการทำเหมือง
ครับ
เจตนากฎหมายเขียนไว้เพื่อดูแลประชาชน
อืม
แต่การที่ผู้ประกอบการปฏิเสธมากว่า สิบ ปีทำให้ประชาชนมีสภาพอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
ครับผม
ปฏิเสธโดยตลอด ซึ่งเรามองว่าละเมิดกฎหมาย ซึ่งเรื่องนี้เราได้ร้องเรียนไปยังคณะกรรมการสิทธิ์เพื่อให้ส่งเรื่องไปยัง
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าบริษัทละเมิดกฎหมายหรือไม่
ต้องรอกันอีกนานเท่าไหร่
ขั้นตอนก็น่าจะเป็นไปตามกลไกของกฎหมาย ซึ่งคงจะสักระยะหนึ่งอะค่ะ
สักระยะหนึ่งแม้แต่ดีไซน์ด้วยที่จะรับเป็นคดีพิเศษหรือไม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็รอไปอีกระยะหนึ่ง
ต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่ง
โอ้ไอช่วงที่รอนี่สู้ยังไงต่ออ่ะ
ช่วงที่รอเราก็พยายามที่จะให้ภาครัฐเห็นให้ได้
ครับ
คนเดียวที่เราอยากให้ได้ยินและเห็นแล้วลงมาแก้ไขคือท่านนายกรัฐมนตรี
ตอนนี้ยังไม่ได้ยินเลยเหรอ
ยังไม่มีอะไรคืบหน้า ถ้าท่านได้ยินคงจะมีกระแสตอบรับมาบ้างแล้ว
ครับผม
ค่ะน่าน่า
ทางด้านอื่นๆ มีโรงพยาบาลใดๆจะเข้าไปตรวจสภาพตรวจตรวจตรวจสุขภาพไหม
ค่ะ
หรือทางเหมืองเองมีความรับผิดชอบอะไรต่อเราบ้าง
คือช่วงช่วงสั้นๆที่ผ่านมาเนี่ย เหมืองก็ได้ตอบรับว่าจะเอาคนป่วยไปรักษาที่รามาให้ หลังจากการที่ชาวบ้านเข้ามาร้องเรียนที่สำนักนายกรัฐมนตรี
ครับ
ปรากฏว่าทำอยู่สองสามรอบ เอาเด็กไปครั้งละห้าคนเก้าคนแต่ว่าการเอาเด็กไปเนี่ยมันแค่ไปเจาะเลือด
ครับ
ซึ่งมันก็กลับไปซ้ำซ้อนกับสถาบันนิติและม.รังสิต
ครับ
ขั้นตอนนี้ได้ทำไว้หมดแล้ว
อ๋อ
และเด็กทุกคนที่ไปเขาก็เจาะเดิมอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ยังไม่ได้นำไปสู่การรักษา ซึ่งคนป่วยหนักๆเนี่ย ข้อเท็จจริงยังไม่ได้รักษาเลยถึงวันนี้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ แล้วยุทธศาสตร์การเดินหน้าของเราจากนี้ก็ คือมันจะต้องคัดค้านสัมปทานแล้วค่ะ ล่าสุดเราต้องคัดค้านสัมปทาน ซึ่งขณะนี้เราคัดค้านแล้ว
ครับ อ่า
ค่ะ เพราะถ้าปล่อยให้เกิดมีการสัมปทานเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ย ปัญหาจะไม่ได้อยู่แค่พิจิตรเพชรบูรณ์พิษณุโลก
ครับผม
แล้วปัญหาของที่ดินถูกละเมิดสิทธิ์เนี่ย มันเกิดขึ้นมาแล้วล่ะตอนนี้ค่ะ ล่าสุดที่สระบุรีเนี่ยมีการเอาพื้นที่เกือบ
ครับผม
เจ็ดหมื่น ไร่ ส่งมอบให้กับกรมป่าไม้ไปเรียบร้อยแล้ว
อืมอืม
ในขณะที่ชาวบ้านทำหนังสือคัดค้านโดยตลอด
ครับ
เพราะมันมีนัยยะที่จะเอาคืนกลับไปเพื่อส่งมอบให้นายทุนทำเหมือง
ครับผม
ซึ่งประชาชนเนี่ยอยู่มาเนี่ยไม่มีสิทธิในที่ดินตามประมวลกฎหมายที่ดิน
อืม
ที่ดินมันเป็นสปก.เป็นเป็นของรัฐอยู่
ครับ
แล้วในเมื่อเอาที่ดินตามประกาศสปก.กลับไปเป็นของกรมป่าไม้เนี่ย ป่าไม้ก็สามารถมอบให้นายทุนทำเหมืองได้เลย
ครับผม
ซึ่งพรบแร่ฉบับใหม่ก็รองรับไว้อยู่แล้วว่า
อืม
สามารถใช้พื้นที่ป่าทำเหมืองได้ทุกชนิด
ครับผม
ซึ่งเราก็คัดค้านพรบแร่ฉบับใหม่ไว้ด้วย
อืม